นำท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเบิ่งอีสาน ประวัติบ้านตำนานเมืองคลิปนี้พาพี่พาน้อง ไปย้อนรอยการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองการปกครอง ในสปป.ลาวอีกจักตอนหนึ่งครับ ซึ่งถือเป็นเหตุการณ์ทางด้านประวัติศาสตร์อีกบทหนึ่ง ที่นับว่าเป็นความเจ็บปวดของทั้งสองกำสองฝ่ายในลาวเพิ่นนั่นแหละครับที่ต้องมาห้ำหั่นกันเองเพราะการยื้อยุดฉุดอำนาจ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่เกิดขึ้นเมื่อวันที่สองธันวาคมปีคริสตศักราชหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าเมื่อกรุงเวียงจันทน์เมืองหลวงของราชอาณาจักรลาวได้พ่ายแพ้ต่อขบวนการประเทศลาว อันนำมาซึ่งการสิ้นสุดของสถาบันกษัตริย์ลาวราชวงศ์ล้านช้างจากหลวงพระบาง ราชวงศ์ลาวต้องจบชีวิตภายใต้รัฐบาลคอมมิวนิสต์ ปีคริสตศักราชหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าเป็นปีที่ธงแดงของคอมมิวนิสต์โบกปลิวไสวไปทั่วภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในเดือนมีนาคม ปีคริสตศักราชหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เวียดนามเหนือที่เป็นคอมมิวนิสต์ได้รับชัยชนะในการยึดกรุงไซง่อน เดือนเมษายนรัฐบาลสาธารณรัฐเวียดนาม ได้ถึงการสิ้นสุด โดยสิบสามมื้อก่อนหน้านั้นกองทัพเขมรแดง ได้ทำการยึดครองกรุงพนมเปญ สาธารณรัฐเขมรจังถูกล้มล้าง ขบวนการประเทศลาวได้มีแห้งหึกเหิมอย่างมากจากเหตุการณ์ทั้งสอง ได้ทำการอนุญาตให้เวียดนามเหนือสามารถเข้ามายึดอำนาจในลาวได้ พอได้รับการสนับสนุนจากเวียดนามแล้วขบวนการประเทศลาวจึงเริ่มที่สิลุกคืบเข้ามาทางด้านตะวันตกของประเทศ เกิดการเดินขบวนของประชาชนในเวียงจันทน์เพื่อประณามพวกฝ่ายขัวและก็ต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองขึ้นเพราะบ่พอใจที่รัฐบาลบ่มีความสามารถแก้ไขสถานการณ์ต่างๆให้ดีขึ้นได้ อีกทั้งเกิดความพยายามรัฐประหารหลายครั้งและก็มีการฝักใฝ่อย่างชัดเจน แม้กระทั่งในกองทัพของราชอาณาจักรลาว รัฐมนตรีผู้บัญชาการกองทัพอาวุโส และนักการเมืองฝ่ายขัวเริ่มหนีออกจากประเทศ นายกรัฐมนตรีเจ้าสุวรรณภูมา ซึ่งเป็นนักการเมืองสายกลางกลับทรงทำให้สถานการณ์ความขัดแย้งมากยิ่งขึ้น เพราะทรงเชื่อในคำมั่นสัญญาของพระอนุชาของพระองค์นั่นก็คือเจ้าสุภานุวงศ์ที่สัญญาว่าสิดำเนินนโยบายสายกลางเมื่อพระองค์ได้อำนาจ เจ้าสุวรรณภูมาจังทรงเลือกที่สิบ่ต่อต้านขบวนการประเทศลาว ความโอนอ่อนประนีประนอมของเจ้าสุวรรณภูมา เหตุให้ฝ่ายขัวที่สนับสนุนรัฐบาลและก็ราชวงศ์ตลอดมา เริ่มเห็นว่าลาวคือสิต้องพ่ายแพ้แก่คอมมิวนิสต์เป็นแท้แน่นอนในบ่ช้า อีกทั้งรัฐบาลสหรัฐอเมริกาก็เริ่มถอนกำลังเจ้าหน้าที่ ที่มีหน้าที่ทางการทูตออกไป ขบวนการประเทศลาวเริ่มยึดครองเมืองใหญ่ทางตอนใต้ของลาว ในช่วงเดือนพฤษภาคมและก็ต้นเดือนมิถุนายนก็ยึดครองหลวงพระบางซึ่งเป็นเมืองหลวงเมืองเก่าของอาณาจักรล้านช้าง ข่าวเมืองหลวงพระบางและกับเมืองใหญ่ทางตอนใต้แตก ก็ยิ่งเหตุให้เกิดความแตกตื่นตระหนกตกใจไปทั่วเวียงจันทน์ ชนชั้นนำนักธุรกิจและก็เจ้าหน้าที่ข้าราชการทหาร และก็เจ้าหน้าที่ที่เคยติดต่อร่วมมือกับสหรัฐอเมริกาต่างฝ่าวรวบรวมทรัพย์สินและก็ครอบครัวหนีข้ามแม่น้ำโขงมายังประเทศไทย เนื่องจากมองว่าสถานการณ์นับมือย่ำแย่และก็ฝ่ายกษัตริย์นิยมน่าสิพ่ายแพ้ให้แก่คอมมิวนิสต์ เหล่ากองกำลังชาวม้งที่อเมริกาหนุนหลังในการต่อต้านประเทศลาว ก็ได้หลบหนีลี้ภัยออกมาเป็นจำนวนมาก สองสามเดือนต่อมากระบวนการประเทศลาวทำทีทำทางคือสิให้หรือว่าสิเฮ็ดตามสัญญาที่ได้เว้าไว้ที่สิดำเนินนโยบายสายกลางรัฐบาลผสมก็ยังคงทำหน้าที่ต่อไป สิบ่มีการจับกุมหรือพิจารณาคดีนักการเมืองใดๆทั้งสิ้น และก็สิเคารพในทรัพย์สินส่วนตัวของประชาชนที่ได้มาจากการทำมาค้าขาย ประเทศลาวให้สัญญาว่าสิยังคงรักษาความสัมพันธ์กับสหรัฐอเมริกาแม้ว่าตัดความช่วยเหลือด้านต่างๆจากทางสหรัฐอเมริกาก็ตามโดยทั้งนี้ชาติยุโรปอื่นๆก็ยังคงให้ความช่วยเหลือต่อไปและก็ฝ่ายเทคโนแครตจากสหภาพโซเวียตและก็ยุโรปตะวันออกสิมาแทนที่อเมริกาที่ถอนโตถอนกำลังออกไป ข้อเสนอที่ร่อมช่อมและก็อ่อนน้อมของขบวนการประเทศลาวนี้ เหตุให้เจ้ามหาชีวิตและก็นายกรัฐมนตรีทรงพอพระทัยกับข้อเสนอ โดยเฉพาะเจ้ามหาชีวิตทรงยึดมั่นมาตลอดถึงการที่ชาวลาวเหมือนกันก็สิต้องเว้ากันคุยกันได้ พระองค์ทรงปลื้มปิติต่อขบวนการประเทศลาวในครั้งนี้ แต่ก่อนเดือนธันวาคมมีการเปลี่ยนแปลงนโยบายอย่างชัดเจน โดยในการประชุมร่วมกับรัฐบาลและกสภาที่ปรึกษาเจ้าสุภานุวงศ์ฝ่ายขบวนการประเทศลาว กับทรงเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองการปกครองในทันทีโดยห้ามต่อต้าน หลังจากนั้นราชวงศ์และรัฐบาลลาวก็เริ่มตระหนักถึงการหักหลังอย่างร้ายกาจในครั้งนี้ของฝ่ายคอมมิวนิสต์ประเทศลาว และการใส่อำนาจแก่ฝ่ายซ้ายมากเกินไปกลายเป็นอันตรายอย่างใหญ่หลวงของราชอาณาจักร ในวันที่สองธันวาคมเวียงจันทน์พ่ายแพ้ต่อขบวนการคอมมิวนิสต์ประเทศลาว อันเป็นเมืองสุดท้ายในลาวที่ยังคงเป็นฝ่ายราชวงศ์อยู่ มติสภาชั่วคราวได้ลงความเห็นให้ยกเลิกระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขของลาว และก็ได้สถาปนาสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวขึ้นมาแทน ส่งผลให้พระองค์ต้องสละราชบัลลังก์ และกะพระราชอำนาจไปยังสภาชั่วคราว ทางสภาได้มีมติแต่งตั้งพระองค์ให้เป็นที่ปรึกษาสูงสุดของประธานประเทศ พระองค์ได้ปฏิเสธการหลบหนีอพยพออกจากประเทศโดยเหตุผลที่ว่า พวกเฮาเป็นคนลาวคือกันก็ต้องคุยกันได้ ส่วนเจ้าสุวรรณภูมานายกรัฐมนตรีต้องเสด็จลี้ภัยไปยังต่างประเทศ การสละราชบัลลังก์ของสมเด็จพระเจ้าศรีสว่างวัฒนา ถือเป็นจุดจบของสถาบันกษัตริย์ลาวที่ยาวนานกว่าหกร้อยปี เจ้าสุภานุวงศ์ได้ดำรงตำแหน่งเป็นประธานประเทศ ส่วนไกสอนพมวิหารเป็นนายกรัฐมนตรี ไกสอนเป็นสมาชิกฝ่ายซ้ายของขบวนการประเทศลาวที่มีอำนาจอยู่เบื้องหลังที่แท้จริง และก็เป็นประมุขที่มีอำนาจแท้จริงในประเทศลาว ส่วนเจ้าสุภานุวงศ์ทรงกลายเป็นหุ่นเชิดของไกรสอน ไกรสอนสั่งห้ามบ่ให้มีการเลือกตั้งและก็ระงับเสรีทางการเมือง หนังสือพิมพ์ที่บ่แม่นฝ่ายคอมมิวนิสต์ถูกสั่งปิดทั้งหมด และก็มีการประกาศฆ่าล้างพลเรือนข้าราชการทหารตำรวจที่บ่นิยมคอมมิวนิสต์เป็นจำนวนมาก หลายพันคนถูกส่งไปอบรมศึกษาใหม่ในพื้นที่ห่างไกลของประเทศ ได้มีผู้เสียชีวิตมากมายและก็เป็นความลับมามากกว่าสิบปี อดีตเจ้ามหาชีวิตประทับอยู่ในพระราชวังหลวงพระบางต่อไปจนกระทั่งปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ผู้มีวงวิจิตรหนึ่งในผู้มีอำนาจของพรรคคอมมิวนิสต์ ได้สั่งให้มีการริบพระราชวังหลวงพระบางและก็ทรัพย์สินในพระราชวังเป็นสมบัติของประเทศ มีผลให้พระองค์กับพระราชวงศ์ต้องออกจากวังไปในทันที ต่อมาในเดือนมีนาคมปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด รัฐบาลลาวหวั่นเกรงว่า พระองค์ที่ถูกมองเป็นสัญลักษณ์ของประเทศและก็ต่อต้านคอมมิวนิสต์อันเนื่องมาจากการที่มีทหารม้งและก็มีชาวลาวนอกต่อต้านรัฐบาลสปป.ลาว บวกกับการหวั่นเกรงที่พระราชวงศ์สิหลบหนีไปอยู่ต่างประเทศใด ทางสปป.ลาวจึงได้ทำการจับกุมพระราชวงศ์ อันประกอบด้วยพระมหากษัตริย์สมเด็จพระราชินีมกุฎราชกุมารและก็เชื้อพระวงศ์จำนวนมากให้ไปอยู่ที่เมืองเวียงไส้ พระองค์ได้ทรงประทับในค่ายกักกันในเวียงไส้ที่มีชื่อว่าค่ายเลขหนึ่งที่นักโทษทางการเมืองหลายๆคนได้เคยอยู่ ระหว่างที่อยู่ในค่ายพระราชวงศ์ได้รับอนุญาต ให้ออกมาอยู่บริเวณรอบๆค่ายได้ซึ่งบางครั้งบางคราวสมาชิกพรรคและเจ้าสุภานุวงศ์เองก็เคยเดินทางมาเยี่ยมพระเจ้ามหาชีวิตอยู่บ้าง พระองค์ถือว่าเป็นนักโทษที่ทรงชราภาพที่สุดในคุกแห่งนั้น โดยก่อนหน้านั้นคุกมองนี่แม้ว่าสิเคยมีนักโทษอายุประมาณห้าสิบห้าปีที่อายุหลายที่สุด ได้มีรายงานข่าวว่าพระองค์สวรรคตในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด พร้อมสมเด็จพระราชินีคำผุย และก็มกุฎราชกุมารวงสว่างด้วยพระโรคมาลาเรีย ต่อมาได้มีการยืนยันว่าพระองค์สิ้นพระชนม์ในช่วงกลางเดือนมีนาคมปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้ ร้อยแปดสิบ มีรายงานว่าส่วนหนึ่งเป็นเพราะรัฐบาลสปป.ลาว บังคับใส่แรงงานพระราชวงศ์อย่างหนัก จนล้มป่วย การสวรรคตของทั้งสามพระองค์ถือเป็นประเด็นที่ลึกลับพอสมควรเนื่องจากว่าบ่มีการบ่งบอกถึงสาเหตุที่สวรรคตและกะเวลาสวรรคต โดยถือกันว่าพระองค์ทั้งสามอาจสิสิ้นพระชนม์จากการถูกทรมานกายและกะใจมากกว่า จังใดก็ตามในเรื่องนี้รัฐบาลสปป.ลาวบ่เคยกล่าวออกมาเป็นทางการ และก็มีท่าทีที่สิปกปิดเรื่องราวนี้อยู่พอสมควร และก็ถือเป็นความลับ ในช่วงก่อนเวียงจันทน์สิแตกมีการเพิ่มเที่ยวบินเป็นจำนวนมากโดยร้อยละเก้าสิบที่หลบหนีคือกลุ่มปัญญาชนเทคโนแครตและก็ข้าราชการออกจากประเทศลาวก่อนที่คอมมิวนิสต์สิเข้ายึด ชนชั้นปัญญาชนและก็ธุรกิจที่ตั้งใจสิอยู่ลาวเพื่อทำงานกับระบอบการปกครองใหม่สุดท้ายก็เริ่มเปลี่ยนใจและก็ได้หลบหนี ซึ่งการหลบหนีของชาวลาวนั้นเป็นสิ่งที่เฮ็ดได้ง่ายกว่าการหลบหนีของชาวเวียดนามหรือชาวกัมพูชา ในช่วงนี้ลาวมีผู้ลี้ภัยขนาดใหญ่ที่สุดในกลุ่มประเทศอินโดจีนคือมีประชากรกว่า สามแสน คนจากจำนวน สามล้านคน ไหลทะลักข้ามชายแดนมายังเขตไทย บางส่วนได้ตั้งรกรากในไทย และก็บางส่วนได้ลี้ภัยไปยังประเทศที่สาม เมื่อขบวนการประเทศลาวได้ขึ้นสู่อำนาจไกสอนพรหมวิหาร ได้ตัดความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านทั้งหลายยกเว้นเวียดนาม เขาได้ลงนามสนธิสัญญากับรัฐบาลคอมมิวนิสต์ที่ฮานอย โดยอนุญาตให้ทหารเวียดนามเข้าประจำการในลาว และก็ให้มาเป็นที่ปรึกษาทางการเมืองและด้านเศรษฐกิจ ดังนั้นการล่มสลายของเวียงจันทน์จึงเป็นจุดสิ้นสุดสงครามกลางเมืองลาว ส่วนเจ้าสุภานุวงศ์แม้ว่าสิเป็นเจ้าที่สนับสนุนคอมมิวนิสต์และก็ได้อำนาจเป็นถึงประธานประเทศคนแรก แต่พระองค์ก็ทรงถูกผลักดันให้มีอำนาจเป็นอันดับที่สาม รองจากไกสอนพรหมวิหารและกะภูมิวงศ์วิจิตร พรรคคอมมิวนิสต์ประเทศลาวบ่ไว้วางใจพระองค์เพราะทรงมีเสื้อเจ้าแต่กำเนิด พระองค์ถูกกดดันให้หยุดทำหน้าที่ประธานประเทศ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก โดยให้เหตุผลว่าทรงเจ็บป่วย มีการตั้งรักษาการประเทศโดยผู้มีวงศ์วิจิตรขึ้นมามีอำนาจ แต่เจ้าสุภานุวงศ์กะบ่ทรงยอมแพ้เพราะทรงต้องแลกอำนาจมาโดยการกวาดล้างครอบครัวของพระองค์ พระองค์พยายามวิ่งเต้นเพื่อให้ได้รับตำแหน่งในสภาโปลิตบูโรของลาว และเพื่อให้ได้ตำแหน่งสูงสุดขึ้นไปอีก จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ทรงถูกกดดันให้ออกจากตำแหน่งทุกตำแหน่งโดยไกรสอนและกับผู้มี จากนั้นพระองค์ก็ได้สิ้นพระชนม์ลงในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ประชาชนชาวลาวโดยทั่วไปกะเพิ่งได้รับรู้กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับพระราชวงศ์ของพวกตน และกะเป็นเหตุให้เกิดความโกรธแค้นและกะบ่พอใจรัฐบาลสปป.ลาว บางคนที่หลบหนีมาหรือที่ยังอยู่ในลาวยอมรับพระมหากษัตริย์ไทยเป็นกษัตริย์ของพวกเขาแทนในช่วงที่แผ่นดินลาวว่างกษัตริย์ แต่แล้วสปป.ลาวก็เริ่มเปลี่ยนจุดยืนหันมาทางทุนนิยมมากขึ้นเนื่องจากนโยบายสังคมนิยมต่างๆเหตุให้ลาวเกิดภาวะยากจนและก็ขาดแคลนอดอยากอย่างร้ายแรง หลายสิ่งถูกปรับปรุงให้ดีขึ้นในช่วงหลังทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่ประเทศก็ยังคงเป็นเสมือนเมืองขึ้นของเวียดนามอยู่แล้วก็เบิ่งเหมือนว่าสิถูกตัดขาดจากโลกภายนอก ทั้งนี้เจ้าสุริวงศ์สว่างพระราชนัดดาของอดีตเจ้ามหาชีวิต ยังคงเป็นผู้นำของชุมชนชาวลาวฝ่ายราชวงศ์ที่ยังลี้ภัยอยู่ในต่างประเทศและก็ยังทรงพยายามที่สิรื้อฟื้นสถาบันกษัตริย์ของลาวและก็ยังต่อต้านระบอบคอมมิวนิสต์ในปัจจุบัน แม้ว่าสิมีความสำเร็จน้อย แต่กลุ่มลาวที่อพยพออกไปอยู่ต่างประเทศก็ยังมีความหวังลึกๆที่สิขับกลุ่มคอมมิวนิสต์นี่ออกไปจากประเทศ ครับพี่น้องอันนี้คือเรื่องราวความเป็นมาของฝากฝั่งประเทศลาวเพิ่นที่ได้ถือกำเนิดเกิดขึ้น ใบบุญได้หยิบยกมาบอกเล่าเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเป็นเกร็ดสาระทางด้านประวัติศาสตร์ของสองฝากฝั่งโขงไทยลาว ได้บอกได้เล่าได้เว้าสู่พี่น้องฟังแล้ว กะสิได้อำลาพาจากฝากพี่ฝากน้องซอยไลค์ซอยแชร์กดติดตามเป็นแรงอกแรงใจในการบันทึกเหตุบ้านการเมืองไว้ใน YouTube พบกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีสุขทุกท่านครับ